สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ดี สองนะครับผม ไอ ดี สายโคโลโบนะ อ่า ไอ ดี นี้ก็ได้คู่เทพมาเป็นที่เรียบร้อยละนะเป็นเซนคู่กับเซโน่นะ คือพอได้มาแล้วมันก็ถือว่าอืมยังไงมันก็ ถือว่างั้นๆอยู่นะเพราะว่า คอมโบของผมมันยัง ไม่ค่อยสุดอะไรมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นคอมโบอ่ะเพิ่มแร่ร้อยก็มี เดียโบ โอลิเวอร์บากิอย่างเงี้ย แล้วก็หยุดห้าก็มีแค่รีไวตัวเดียวนะ แล้วก็เป็นตัวแบบพวก ขี้กากอะไรแบบนี้แหละนะเพราะว่า ตัวพวกนี้ผมได้มานานแล้วก็เพราะว่าผมเกลือมานานแล้วนะสำหรับโคโลโบนะ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเปิดล่าเกียร์นะ คือคือเราได้ตัวมาหมดแล้วแหละแล้วก็เลยมาเกียร์ต่อเลยแล้วกันหกชั่วโมงสุดท้าย ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามห้าสิบอ่ะ โอเค เราจะเอา อัพ อัพน้ำก็ก็ก็ดีนะครับผม อัพไฟก็เฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวดูดิ ตัวเรามีธาตุอ่ะมาใส่เล็มอาบน้ำ อ่ะโอเค ตัดสินใจแล้ว ผมขอสุ่มอาบน้ำแล้วกันนะ สี่ร้อยรูบี้สองรอบ ไป สองสาม ยกเลิกสิบครั้งมาสูตรนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรอบที่สิบเอ็ดกด สูตรนี้คือ ผมได้มาเยอะแล้ว ผมขอ ได้ไหม โอ้โห โอ้ย รอบรอบนี้รอบนี้ผมขอ อาบน้ำตึงๆมาพี่ ยกเลิกสิบครั้งหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ไปครั้งที่สิบเอ็ด เรามาแล้วอาบน้ำ โอ้โห ไม่มาว่ะ สูตรนี้ไม่ติดนะ สูตรไม่ติดนะ ยกเลิกสิบครั้งผม ไอดีสี่มันติดไงสูตรนี้ ไอดีนี้เจ็ดสิบเจ็ดตัว เก็บยาวๆเลยเจ็ดสิบเจ็ดตัวนี่ ก็ไปเปิดโคลาโบ นู่นเลยแหละ เอ่อโคลาโบโคลาโบมิถุนา นะ เก็บก็น่าจะได้ประมาณ ร้อยสองร้อยตัวแหละประมาณนี้แหละ ก็ไม่น่าจะเกินนี่หรอก เพราะว่าเดือนหน้ามันก็มันนี่มันก็มีเก็บดาวตกด้วย เก็บดาวตกเนี่ยรางวัล นี่รางวัลที่ห้าก็ได้ตั๋ว แต่ที่เลงไว้ก็คือรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ ใครจะได้วะ ผมเคยได้แค่รางวัลที่สามเนี่ยรู้ที่สุดแล้วที่ผมได้ รางวัลที่สาม นอกนั้นก็ตามนั่นแหละ อีกยี่สิบเก้าวัน นะ ไปเปิดนู่นเดือนหน้านู่นนะถึงจะได้ทุบนะ ก็ ไอดีนี้ไม่ได้เปิดอยู่แล้วแสงมืดนะคือสายโคโรโบ มาดูตัว ผมตอนนี้นี่ ผมก็ปั้นแม็กหลายตัวอยู่นะ นี่อดัมผมก็ เอาไปเรียกค่าไถ่แล้วตอนนี้ นอนค้างแล้วตอนนี้ แล้วก็แรมเนี่ย ผมปั้นมานะ ผมไม่รู้จะ เอาอะไรมาแทนกันเลยที่ผมเอาเดียโบมาเพราะว่ามันผมเอามันทำคอมโบแร่พันธุ์นี่แหละนะ ตัว ตัวละคร โคโรโบผมก็นี่ไอ้ปักเลนเจนผมก็ไม่ได้ปั้นนะ โคโรโบไอ้เดียโบผมก็มีสองตัว ส่วนมากก็ ปั้นแต่โคโรโบนั่นแหละนะ ดีนี้ แสงมืด ก็มีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ปั้น ก็ได้มาจากตู้สิบเอ็ดปีนั่นแหละปกบาวสวินเนี่ย ฮะ ก็เล็มกาดาแม็ก ตอนนี้กบเก้าดาวผม เอ่อมีทั้งหมด กี่ตัว โอ้ ไม่ได้ขายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวปั้นแม็กได้หนึ่งตัวนะ ปั้นแม็กได้หนึ่งตัวแล้วก็เราก็ไปหาอีกสองตัวเพื่อจะมาปั้นแม็กอีกนะ ไอ้ทีนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นช่วง ช่วงไหนวะ ช่วงกินนะ แถวแถวกิน นะ ก็ก็กินนั่นแหละผมกลับมาเล่นนะ อันนี้ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้ ดีสองสาม สองสามสี่นี่คือกลับมาเล่นพร้อม กันนะรอบกิน ดีหลักผมก็ยังถือว่าติดด่าน hard อยู่นะ ดูดิไป ลองใช้ใช้สูตร ใช้สูตร อมตะ นี่ไป ใช้สูตร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ นี่ เรียบร้อยสูตรมันเป็นสูตรนะ ตัวมันจะแบบ ตัวมันจะอมตะตลอดเวลานะ นี่ กดอมตะให้ป้อมเด้งสิบสี่ครั้ง นะ แล้วตัวละครมันจะอมตะตลอด แต่มันจะ ผมจะเอาลงไหม เกิดมาก็ตายแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดมาล่วงเกิดมาล่วง ต้องหวังพึ่งทีม เขาเลยแหละ พี่ช่วยผมด้วย ผลักมันไปน้องเล็ม เล็มไล่ออดน้องผลักมันเซนคูผลัก ผมยังไม่มีแผ่นจะขึ้นเก้าดาวนะสักตัวเลย แต่ว่าเซนคูก็น่าสนใจขึ้นเก้าดาว ขึ้นแค่เก้าดาวนะแล้วก็หาลาดให้มัน ให้มันแบบอย่างน้อยลาดมีผักมีอะไร โอ้ยทรมานจัดเลยนะเนี่ย ไม่เล่นแล้วทรมาน ค่อยเล่น ค่อยไปเล่นทีหลังนะ เอาสูตรนี้ไปใช้ได้ เริ่มมากดอมตะ ป้อมเด้งสิบสี่ครั้ง กดปล่อยเพื่อน นะ ใช้ได้สูตรนี้ เดี๋ยวผมลอง พี พี ให้ดูแล้วกันว่า ทีมผมนะเดี๋ยวผม ขอปรับเปลี่ยนทีมนิดนึง อ่า อ่ะเอา เอาบักเซนคูมา มาแทนบักด็อกเตอร์เซโนแล้วกัน ผมอยากจะบอกว่าบักเซนคูเนี่ย ผมเอากบ hyper up มานะ ผมไม่ได้เอากบ ultra up มันนะ บักเซนคูอ่ะ มันพิเศษกว่าเพื่อนเลยนะ ก็มีโพไซดอนอีกตัวหนึ่งที่ผมเอากบ hyper up นะ เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นแสงมืดอยู่แล้วไง ก็ยัดยัดไปเถอะนะ ไอดีนี้ไม่ได้ซีองซีเรียสอยู่แล้ว เล่นสายโคโลโบชิวๆดูศักยภาพ ที่ผมเอาหมากลูกมาเนี่ยก็คือว่าทีมโคโลโบมันไม่มีตัวการบินนะ ผมก็เลยเอาหมากลูกมา อ่ะ ประมาณนี้ ใครอยาก add เพื่อน add มาได้เลยนะครับผม หกศูนย์ห้า อี เอ ซี สี่ห้า นะครับผม ไอ ดี สอง นะครับผม ไอ ดี รองนะ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ